ีส่งสัญญาณให้เห็นว่าเรล่าบรดานายทหารนักวิชาการและนักธุรกิจไม่เอาด้วยกระเสษ,ษ่าละนะครับจากนี้ไปการเมืองจะเข้มข้นปิดใครที่กระทำความผิดก็ต้องติดคุกติดตารางไปนะครับส่วนใครที่ยังอยู่ใครทำกรรมใดไว้ย่อมื้รับผลกรรมตามนั้น สวัสดีครับมาพบก,กับผมเทศักดิ์จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วน,นที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววีหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจฮะก็คงเกี่ยวข้องกับเรื่องของการอภิปรายนะครับโดยไม่มีการลงมติของสมาชิกวุฒิสภาแต่ประเด็นเนี่เห็นลายชื่อปุ๊บเอเลยปัจจุบันคดีไอทีวี มีคำวินิจฉัยอนุญาโตตุลาการให้บริษัทไอทีวีซึ่งยังอยู่นะยังไม่ถ้าเลิกไปแล้วเนี่ยจบชนะคดีให้คืนสัมปทานคลื่นให้กับไอทีวีซึ่งสัมปทานคลื่นขนาดนี้คือไทยบีบีเอสแล้วสำนักปลัดสำนักนายกซึ่งแพ้คดีในอนุญาโตฟ้องสารปกครองกลางแพ้คดีอีก <ฮะ S 2> คำวินิจฉัยสารปกครองกลางบอกว่าให้คืนหุ้นให้กับไอทีวีและสัมปทานคลื่นให้กับไอทีวี โดยหลักคำวินิจฉัยของคำวินิจฉัยสารรัฐมนตรครั้งที่สองและคดีของคุณธนาธรผมถือว่าบริษัทนี้เกิดได้ตลอดเวลาแม้จะหยุดออกอากาศแต่มันยังอยู่มันยังอยู่บริษัทมันยังอยู่ถ้ามันปิดบริษัทที่จบ<อ>บริษัทไม่ได้ปิดอันนี้ยังไม่รวมถึงบริษัทลูกที่ทําธุรกรรมด้านสื่อนะครับ,รบซึ่งตอนโฮดดิ้งกับลูกเนี่ยเคยมีคำวินิจฉัยเพราะฉะนั้นผมจึงยึดคำวินิจฉัยสารรัฐมนตร์สามหลักเนี่ย ความ oh. เห็นส่วนตัวนะซึ่งอาจจะสารมนุ่์จมินิชัยอย่างไร uh. ผมไม่ก้าว่วงเนี่ยเสียงเข้ามากน้อยเนี่ยผมเห็นว่าไอทีเป็นหุ้นสือ่อแปลว่าคุณวิทา์ไม่น่ารอดแม้ไม่ได้ประกอบกิจการเพราะคําวินิจฉัยสารล้มนู่นเป็นหลักครับเพราะคําพิพากษาอนุญาโตกับคำวิพากษาสารปกครองกลางซึ่งขนาเนี้ย ปรากฏว่าเมื่อ22กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาก็ปรากฏว่ามีการล่าชื่อสวถ,ถึง98คนนะครรวบรวมชื่ออภิปรายนะครับทั่วไปในวุฒิสภานะครับเพื่อคำตรีได้ชี้แจงข้อเท็จจริงเกี่ยวกับปัญหาเกี่ยวกับการบริหารราชการแผ่นดินโดยไม่มีการลงมตินะครับตามพระราชบัญญัตแห่งราชาจักรไทยพุทธศักราช2560มาตรา153 พบว่ามาจากหลายสายในคราวนี้นะครับมาจากหลายสายฟังรายชื่อดูนะฮะที่มาจากสายทหารลุงตูลุงป้อมอาทิอาทินะอุดเบื้องบนนะครับพลเอกสมเจตบุญถนอมอุดเบื้องบนนี่ก็อดีตประธานสํานักงานประธานองคมนตรีสมเจตบุญถนอมก็อดีตเลขาคอมชคณะรัฐประหารพลเอกพระจุนตามบัตีบ พลโดยเอกพระจุนตาบัตีพก็เป็นอดีตประธานนะครับสำนักงานประธานองคมตรีนะครับพลเอกเอกนิตนะครับหมื่นสวัสด์อคณิตหมื่นสวัสด์ะก็เป็นเพื่อนของพลเอกประยุทธ์นะพลเอกวรพงษ์สง่านตรพลเอกพิสนุบุญสุวรรณก็อดีตประธานองคมนตรีอดีตประธานหัวหน้าสำนักงานองคมตรี ประธานอุปมนตรีของพลเอกเปรมพลเอกทวัชัยสมุรสาครจะไม่ผิดก็เป็นแม่ทัพนะครับแล้วก็พลเอกสุปรัตน์พัฒนาวิสุทธิ์พลเอกวิรัน์ชันทศาสตร์โกศลพลเอกสราวุฒิชลออยู่ซึ่งพงเป็นญาติของพลเอกสังัดชลออยู่คณะรัฐประหารเนี่ยพลเอกประสาสตร์สุกเกษมสุกเกษตรนะครับพลเอกวราบุญญะสิน แล้วก็พลอากาศเอกสุจินแช่มช้อยพลอากาศเอกพิสนุพุทธวงศ์อาจจะจําสลับนะนั่นก็เป็นอย่างน้อยก็มีหัวหน้าสํานักงานประธานองค์มนตรีอย่างน้อย3คนนะครับของสมัยพลเอกเปรมขณะที่สวพลเรือนก็มีเสรีสุวรรณพนน์นะครับนายเจเด็ดอินสว่างเฉลิมชัยเฟื่องคอนอดิเรกฤทธ์เจนกรองธรรมทวินเปลี่ยนสีนสมชายวงสวัสด ขอไปฮะสมชายแสวงการวันลบตั้งคณานุรักษ์นะครับกิตนายกิติศักดิ์รัตนาวหะขณะที่สวสายธุรกิจอะอาทิเช่นเจนนำชัยศิรินายนารงสหเมธาพัฒสวสายนักวิชาการอาทิเช่นนายแพทย์อัมพลจินดาวัฒนายบุญสรงไข่เกตนางพิศดารเวทยานนท และสายข้าราชการพลเรือนอาทิหม่อมรชวงศ์บรรดาดิศกุลซึ่งเป็นรัฐมนตรีสมัยพลเอกประยุทธ์แล้วก็นายพานุ <c oughs> นายพานุอุทัยรัตน์นะครับผู้สืข่าวรายงานว่านางสาวดาวน้อยสุดทิพาพัน์ได้มาถอนชื่อก่อนที่จะยื่นขณะที่นายสมชายเสียงหลายมาเขียนรายชื่อเพิ่มส่งผลให้มีรายชื่อทั้งหมด98คน นะผู้สื่อข่าวรายงานว่าสำหรับชื่อสวอที่ร่วมลงชื่อ98คนเนี่ยก็โดยส่วนใหญ่ก็เป็นทหารน,นะแต่ละคนนี่ก็ผมดูจากชื่ออย่างที่ยกตัวอย่างเฉยๆนะนะชัชาวาลสุขสมจิตนะดุสิตเขมมาศักด์เป็นต้น,นนะก็เป็นพลอากาศเอกพลตำรวจเอกยุทธกรนะวงเวียนนะแล้วก็โดยส่วนใหญ่ก็เป็นนายทหารพรึบเลย ไม่ธรรมดา,างานนี้ ประเด็นนะฮะที่สวเขาจะอภิปรายนะครับก็มีประเด็นเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจก็เป็นรีต t ววอร์เดดการแก้หนี้นอกระบบนะกระบวนการยุยธรรมปฏิบัติต่อผู้ต้องขังสองมาตรฐานกระบวนการยุติธรรมบิดเบี้ยวการลักลอบนําเข้าสินค้าปศุสัตว์เจ้าที่เรียกสวยนะครับเรื่องของพลังงานก็มีกลุ่มผู้มีอิทธิพลคุมราคาพลังงาน นะครับการแก้ไขปัญหาพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลนะการศึกษาดังสังคมพรบการศึกษาแห่งชาติฉบับใหม่การแก้ไขปัญหาหนี้สินครูดูแลผู้สูงวัยผู้รอยโอกาสนะปัญหาจีนเทานะการแก้ทรมูลความคืบหน้าการปฏิรุ่ประเทศตามยุทธศาสตร์ของชาติซึ่งเศรษฐาเขาก็ไม่ได้ตอบชัดเจนนะเกี่ยวกับเรื่องนี้เอาละประเด็นที่สำคัญเนี่ยนี่ สวเนี่ยได้บอกไว้ก็คือจะเป็นประเด็นเกี่ยวกับเงินดิจิตอลวอลเล็ตนะแน่นอนเงินดิจิตอลวอลเล็ตจนถึงก,การณีทงางกิจสิกาก็ยึดตำรัธรัฐนูญนะส่วนคณะกรรมการป้องกันและปร,ะปราบรามการทุจริตแห่งชาติชี้โดยละเอียดนะนอกจากจิตธมูลเป็นหลักแล้วบอกว่าอันนี้มันจะยังผิดเรื่องของพระบงเงินตรานะครับที่ไปทําเงินเงินดิจิตอล สองไปผิดคือโฆษณาเกินจริงและให้กกตดำเนินการสามมันไม่ได้เป็นเรื่องเร่งด่วนก็ยึดไปตามรัฐมนูญอีกซึ่งผมไม่ได้นรุ้นส่วนว่ายัางไงก็กลับไปที่รัฐมนูนไปไม่รอดหรอกมันก็ทําไม่ได้ด้วยนะวันนี้คงชัดเจนมากขึ้นนะนะแล้วก็เป็นเรื่องของนักโทษเทวดานะครับที่ได้รับสิทธิพิเศษประเด็นที่น่าสนใจคือคราวนี้โอเคสวมาพี่ปลายจะพี่ปลายลผลเป็นยังไงก็แล้วแต่ผลที่ออกมาเนี่ย มันไม่สามารถที่จะขับเศรษฐาหรือเอาเศรษฐาออกไปได้แต่สิ่งที่ผมเรียนและน่าสังเกตก็คือว่าคราวนี้มีทั้งนักธุรกิจมีทั้งนายทหารมีทั้งนักวิชาการรวมกัน98คนนักธุรกิจก็อาจจะไม่มีอิทธิพลร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับนักวิชาก,การอาจจะไม่มีอิทธิพลร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ทหารที่ผมอ่านชื่อมาอย่างน้อยเนี่ยเป็นสายพลเอกประยุทธ สายพ่เอกระวิทย์ที่ทาําไมทราบไหมฮะไอ9เก้าสิบคนเนี่ยมีส่วนมากเนี่ยเคยโหวตให้เศรษฐาเป็นนายกรัตรีคราวนี้กลับตะละปัดละมาพิบายเศรษฐาละล่าชื่อละคุณส่วนเห็นไหมฮะการเมืองกําลังเปลี่ยนขั้วกํากลังเปลี่ยนหลักนะครับและผมเรียนมาตลอดนะว่าการที่มีคนสั่งให้สอวอไปโหวตให้กับเศรษฐาทวีสินเป็นเรื่องที่ถูกต้ม ะะไปถามพูเอกคณิตได้เลยนะฮะเพื่อนพูเอกประยุทธ์ตอนนี้กมาร่วมโหวตด,ด้วยนะ,ะเป็นเรื่องถูกต้มต้มครั้งใหญ่นะ,ะไม่ใช่ความธรรมดานะครั้งใหญ่และคนที่รับผิดชอบอย่างน้อยสองคนถูกลงโทษไปแล้วผมไม่อยากบอกว่าเป็นใครม้างนะนะฮะตอนนี้ผมเรียนหุ้นส่วนว่าจับตามองให้ดีสวถึงแม้ว่าจะ ไม่สามารถให้คุณให้โทษอะไรได้แต่เขาก็มาเล่นในเกมนี้นะครับการมาเล่นในเกมนี้ส่งสัญญาณให้เห็นว่าเหล่าบรรดานายทหารนักวิชาการและนักธุรกิจไม่เอาด้วยกระเสถาละนะครับจากนี้ไปการเมืองจะเข้มขน้นปิดใครที่กระทำความผิดก็ต้องติดคุกติดตารางไปนะครับส่วนใครที่ยังอยู่ ใครทำกรรมใดไว้ย่อมได้รับผลกรรมตามนั้นขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทสศักดิ์จิมกิตวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ อาวชิราลงกรวงชาวไทยถวายพระพรวารางคูณทะเลิงทะวันสุราชาัยสูงเจืยคำคูนพระเจ้าแผ่นดินสินงรกราแผ่นดินไทยในรัชครองที่สิ เพื่อปวงประชาสืบ้านงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์แผ่นดินไทยมีความศักดิ์สิทธิ์ฤิธ,ธามีใจเมืองเป็นศูงพลังแห่งความรุ่งเรืองมีพระหลักเมือง และสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองคุ้มครองปกปักรักษาแต่แผ่นดินก็ต้องมีพระผู้นั่งเมืองด้วยผู้มีบุญญาธิการมาผ่านพิภพเป็นพระเจ้าแผ่นดินที่ได้ผ่านการพระราชพิธีปรุมราชาพิเศษครบพลังศักดิ์สิทธิ์ฤทธา เป็นพระบาทสมเด็จพระประมินทรรามาธิบดีศีสินมหาวชิราลงกรมหิสอนภูมิพลราชวรางคูกิติสิริสม,มูรณ์อดุลยเดชสยามินทราธิเบตร,ราชวรโรดมบรมมานาทบพิรพระวชิรกล้าวเจ้าอยู่หัว ชาติทรงเป็นพระมิ่งขวัญพระบุญญาธิการดังรมโพ่พระคามละมีนำชาติคนไปราสโดนเดือดร้อนนะแห่งหุนใดทรงรีบช่วยด้วยพระเมตตาทรงเป็นกษัตริย์จอมทับเพียงไคร ทรงเป็นกษัตริย์นำราชให้จิตอา,าสาทรงเป็นกษัตริย์ดวงใจของไทยประชาทรงเป็นกษัตริย์ที่รักนักราเนื้อยิ่งสิ่งใด